พวกเราเนี่ยคือไพร่คือไพร่ฟ้าผ้าข้าแผ่นดิน สมัยก่อนเรายังไม่มีรัฐบาลใช่ไหมคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ มีอำมาตย์มีเจ้าขุนมูลนายแต่ละคนก็คือเป็น ตำแหน่งเดียวกับคณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีทุกวันนี้ แล้วที่มันด่าทุกวันนี้ว่าอำมาตย์มาบงการมาแยกอำมาตย์อมาไพร่เนี่ยพวกมันนะคืออำมาตย์ในอดีตเพราะมันคือข้าราชการมันเป็นข้ารองบาทของพระบาทพระเจ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
ส่วนพวกเราก็เป็นไพร่คือไพร่ฟ้าภาพข้าแผ่นดิน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับครับ เอาเป็นว่าก็นั่นแหละแทนที่จะทำให้เกียรติผู้หญิงสูงเด่นขึ้นยิ่งลักษณ์กลับเป็นตัวทำลายซะนี่
ตกต่ำค่ะ
ตกต่ำนะครับคงต้องกอบกู้กันยาวนานพอสมควรแหละสุภาพสตรีเอ้ยนะ
หน้าด้านไหมคะ พี่มันน่ะหน้าหม้อ น้องมันน่ะหน้าด้าน
โอ้โห
แต่ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยเดินกันจนหน้าดำแล้วค่ะ
โอ้โห
มันก็ยังไม่ออก
หน้าดำด้วยหน้าเขียวด้วยเอาละ
อยากจะขอเรียนเชิญทุกๆคนเพราะว่าเวลานี้ไม่มีถูกและผิด ไม่มีกลางมีชั่วกับเลว
ครับ
คุณจะเลือกความชั่วหรือความเลวเพราะทุกอย่างมันเป็นรูปธรรมหมดแล้ว
ครับ
ไม่มีตรงกลางอีกแล้วนะคะ
ขอบคุณครับคุณเดือนเต็มครับ ดรเสรี ลองขีดเส้นใต้ที่ว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันนี่ จะพูดถึงอะไรมากที่สุดพอนึกถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันนี่รวมทั้งอีกไม่กี่วันที่เราจะชนะนี่ยังมีความมั่นใจเกินล้นล้นเกินหรือไม่อย่างไรลองดูทักสามนาทีอาจารย์
เราจะพูดถึง ความไม่เหมาะสมกับการที่ พวกเขาจะเป็นรัฐบาลอีกต่อไป พวกเขาโง่พวกเขาไร้ความสามารถ พวกเขาขี้โกงพวกเขาทำผิดกฎหมายพวกเขาทำขัดรัฐธรรมนูญพวกเขาหน้าด้านพวกเขาสามานพวกเขารังแกคนพวกเขาบิดเบือนกฎหมายพวกเขาเป็นกบฏรัฐธรรมนูญเขาเป็นทุกอย่างที่ไม่ควรจะเป็นรัฐบาล นั่นคือสิ่งที่เราพูดเยอะที่สุด แล้วพอเขาเป็นอย่างนั้นสิ่งตามมาที่เราพูดก็คือ เราต้องสู้ไม่ถอยกำจัดระบอบทักษิณให้หมดสิ้นจากแผ่นดินไทยแล้วจัดการปฏิรูปก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง โดยเราพูดชัดเจน ว่าการปฏิรูปของเรานั้นต้องไม่มีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าใครทั้งสิ้นแม้แต่คนเดียว มีคนบางคน ถามว่า เราเนี่ยรังเกียจรัฐบาลที่ถูกกำกับโดยทักษิณ แล้วเราไม่รังเกียจรัฐบาลที่กำกับโดยคุณสุเทพบ้างเหรอ หูหนวดแล้วมึงโง่ คุณสุเทพเขาบอกเขากลับบ้าน เขาไม่ได้อยู่ทำอะไรทั้งสิ้นงั้นจะไม่มีรัฐบาลที่กำกับโดยสุเทพเข้าใจไหมอีพวกขี้ข้าหน้าโง่ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นอย่างเมื่อคืนพูดแล้ว สิ่งที่เราต้องสรุปคือหนึ่งสู้ไม่ถอย สองไล่รัฐบาลนี้ สี่ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง ห้าการปฏิรูปต้องไม่มีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดทั้งสิ้นนี่คือทั้งหมดที่เราพูดคุยกันและต้องยืนหยัดอย่างนี้จนกว่าจะถึงวันที่เราจะชนะ และอีกสิ่งหนึ่งที่เราพูดเพื่อเป็นกำลังใจ เราเก็บคะแนนมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการรบครั้งใดเหมือนฝรั่งเขาบอกว่า you have to win so many battles before you win the war ก็แปลว่าต้องชนะการรบหลายๆครั้งก่อนจะชนะสงคราม เราได้เก็บชัยชนะเราก็พูดชัยชนะของเราเราทำให้พรบตกไปเราทำให้การแก้รัฐธรรมนูญขัดรัฐธรรมนูญเราทำให้เขาต้องยุบสภานะครับเราทำให้ชาวนาสามารถที่จะกลับอกกลับใจและมีตาสว่างได้เราทำอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่างและสุดท้ายที่เราทำได้ก็คือ เราทำให้มันเป็นหมาจนตรอกที่เมาหมัดและทำชั่วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคะแนนเสียหายขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง ชัยชนะของเราที่ผ่านมาเราส่งไม้สุดท้าย มอบให้กับกระบวนการยุติธรรมในการที่จะจัดการกับรัฐบาลนี้เป็นเวลาที่เรานั้นจะเอาอกแตะลิบบิ้นแล้วขึ้นสู่แท่นแห่งชัยชนะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ มาที่ดรสมเกียรติอ่อนวิมลนะครับ ผมก็ฟังอยู่หลายครั้งที่อาจารย์พูดนะครับครั้งแรกพูดถึงความสามารถของระบอบทักษิณเรื่องการแก้กฎหมายเรื่องกิจการโทรคมนาคมก่อนขายหุ้นชินคอร์ปให้กับกองทุนเทมาเซกพูดถึงความล้มเหลวของอาเซียนที่เราเคยนำมาระบอบทักษิณทำให้มันคว่ำเข้าเม่าเราล้าหลังมากและอีกเก้ารอเก้าพี่น้องครับ อาจารย์สมเกียรติลองอนุมานดูว่าระบอบทักษิณในยุคกำลังจะหมดวาระตอนนี้นี่เขาจะมีกลเม็ดเด็ดพรายหรือเขาจะมีวิถีทางจบสิ้นยังไงแล้วยังเชื่อมั่นอย่างไรว่าเราชนะแน่นอนอาจารย์สามนาที
เอ่อ ผมผมว่าทุกคนก็คงจะเห็นแล้วคุณสุเทพกำนันสุเทพอาจารย์เสรีแล้วก็หลายท่านบนเวทีก็ ชี้ให้เห็นแล้วนะครับว่า พวกคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่มีทางทำอย่างอื่นก็คือพยายามยึดกับ การเลือกตั้ง
ครับ
แค่นั้นเองนะฮะ โดยหารู้ไหมว่าโลกนี้เขาเข้าใจแล้วว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันมีตั้งหลายตัวแปรการเลือกตั้ง ที่เป็นตัวแปรตัวที่หนึ่งเนี่ยก็สำคัญแต่ว่าต้องเป็นการเลือกตั้งที่สุจริตยุติธรรมเลือกตั้งอย่างกว้างขวางประชาชนมีส่วนร่วมซึ่งเฉพาะเรื่องเดียวเนี่ยมันก็ล้มเหลวอยู่แล้วซึ่งไม่ควรจะต้องทำซ้ำอีกนะครับมีตัวแปรอย่างอื่นอีกที่ทางรัฐบาลชุดนี้ละเลยและไม่ได้ทำและเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วมของประชาชนสิทธิเสรีภาพวัฒนธรรมประชาธิปไตยวัฒนธรรมนี่สำคัญที่สุดเลย ถ้าสังคมหรือมวลมหาประชาชนไม่มีวัฒนธรรมคิดเป็นอยู่ดำรงชีพคิดถึงผู้อื่นในเชิงสังคมประชาธิปไตยได้แล้วเนี่ยมันก็ไม่เกิดหรอกเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็ระบอบคุณทักษิณเนี่ยล้มเหลวก็คือว่าเป็นกลุ่มคนที่มาจากการเลือกตั้งที่ไม่สุจริตยุติธรรมซึ่งบกพร่องอยู่แล้วแต่คนกลุ่มนี้ไม่มีวัฒนธรรม ทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยแปลว่าไม่เคยคิดอะไรที่เป็นสิ่งดีงามว่าประชาธิปไตยคืออะไรอาจารย์เสรีพูดไม่รู้กี่คืนแล้วนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ต้นเลยลาดดำเนินมาเลยผมดูอาจารย์เสรีเป็นประจำเลยแทบจะท่องได้นะครับผมก็เป็นลูกศิษย์ท่านคนหนึ่งนะครับแม้ว่าอายุจะไล่ๆกันก็ตาม คือ คนพวกนี้นะฮะไม่มีจิตสำนึกที่จะมีความอายที่จะลาออกเมื่อมีเรื่องที่ตัวเองต้องสำนึกว่าทำผิดไม่ต้องผิดกฎหมาย ผิดความรู้สึกของมวลมหาประชาชน ว่าจริงๆไม่ต้องล้านคนแล้วนะครับจำนวนนิดเดียวแค่นั้นน่ะสะกิดว่าเฮ้ยเนี่ยทำผิดเช่นเรื่องกฎหมายและหลายเรื่องที่ที่อาจารย์เสรีพูดพวกนี้มันเป็นวัฒนธรรมเมื่อพรรคเพื่อไทยระบอบทักษิณไม่มีวัฒนธรรมเนี่ยมันอยู่ไม่ได้นะครับ
ครับ
อยู่ไม่ได้จริงๆแล้วก็คงจะจบสิ้นด้วยความไม่มีวัฒนธรรมของตัวเองนะครับซึ่งเราประกาศย้ำทุกวันทุกวัน
อาจารย์สมเกียรตินิดเดียวครับคิดว่าโลกที่ทักษิณเคยใช้ล้อมประเทศไทยนี่ตอนนี้โลกเข้าใจประเทศไทยเยอะขึ้นไหมบางคนบอกโอ้ยโลกมองเราดีขึ้นเยอะ
มันไม่มีโลกที่ไหนล้อมประเทศไทยนะมันก็มันก็มีเพียงแต่ว่าคุณทักษิณ
โลกแมวโลกโลกแมว
พยายามพูดให้สัมภาษณ์แล้วก็อาจจะมีหนังสือที่ผมก็เคยมาอธิบายแล้วว่าหนังสือมันก็ก็เละนะครับบทความที่สิ่งพิมพ์ต่างๆพิมพ์อยู่เนี่ยมันก็มันก็ balance หรือว่าสมดุลในตัวของมันเองหลายหนังสือพิมพ์ก็มาสัมภาษณ์พวกเราอาจารย์เสรีก็เคยนะครับผมก็มีครับพวกญี่ปุ่นวอชิงตันโพสต์นะครับแล้วก็หนังสือพิมพ์ในเมืองไทย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีบทความที่ที่ถ่วงดุลกันเองถ้าเราสำรวจดีๆนะพบว่าโลกเข้าใจมากขึ้นแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งเดือนที่ผ่านก่อนที่เราจะย้ายมาลุมพินีนะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศอเมริกาก็บอกแล้วว่าประชาธิปไตยไม่ใช่มีแค่การเลือกตั้งกรณีไทยแลนด์กับยูเครนชัดเจนว่าเลือกตั้งแล้วเละปล่อยไปไม่ได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
สำนักพิมพ์สำนักวิจัยในในในอังกฤษเช่น The Economist แล้วมีนักวิจัยจากมหาลัยต่างๆในโลกนี้สรุปแล้วก็เขียนบทความยาวเลยนะครับ หกเจ็ด หน้าบอกว่าโลกนี้มันเป็นอะไรกันไปในเรื่องประชาธิปไตยคิดแต่เรื่องเลือกตั้งเลือกตั้งสิ่งที่ขาดหายไปจากไทยแลนด์ยูเครนแล้วก็เขมรแล้วก็บังคลาเทศอะไรเนี่ยหลายประเทศที่เอ่ยถึงเนี่ยคือไม่มีวัฒนธรรมประชาธิปไตย พูดกันดึงดันดื้อด้านว่าจะเลือกตั้งอย่างเดียวนะครับมันจึงล้มเหลวตรงนี้รัฐบาลชุดนี้รวมทั้งคุณยิ่งลักษณ์จะต้องมีการศึกษาเรื่องประชาธิปไตยมากกว่าที่แสดงออกเพราะฉะนั้นถ้ามีการศึกษามีความรู้แล้วจึงมีวิธีดำเนินชีวิตทางประชาธิปไตยที่ดีจึงเกิดวัฒนธรรมความรู้เรื่องประชาธิปไตยอย่างเดียวไม่พอ
ครับ
ความรู้สึกจิตสำนึกเนี่ยทำให้เกิดวัฒนธรรมซึ่งพวกนี้ยังไม่มีครับความหยาบคายจากการพูดตำหนิประชาชนคุณเฉลิมเมื่อสองวันที่แล้วเห็นเลยว่าไม่มีวัฒนธรรมประจำตัวในฐานะเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นนักการเมือง นะฮะเพราะฉะนั้น อันนี้มันต้องบ่มเพาะนะครับมันไม่ใช่อยู่ๆแล้วก็ผมเคยเขียนบทความทันทีที่คุณยิ่งลักษณ์ขึ้นมารับตำแหน่งผมบอกให้เวลาหน่อยอยากจะดูว่าเป็นอย่างไรพอไปสักพักผมก็เลยบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยฆ่าน้องอย่างเลือดเย็นนี่ภายในไม่กี่เดือนหลังจากที่ผมรู้จักคุณยิ่งลักษณ์ผมซื้อหนังสือ
ครับครับ
สามสี่ เล่มมาอ่านประวัติคุณยิ่งลักษณ์แล้วพบว่า มันเหมือนที่คุณเดือนเดือนเต็มพูดนะครับผมไม่ต้องพูดซ้ำนะครับคล้ายๆอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็
ครับ อ่า ครับ
ก็เสียใจสำหรับคุณยิ่งลักษณ์ที่ถูกพี่ส่งขึ้นมาทำลายชีวิตและอนาคตของตัวเองแล้วก็กำลังทำลายประเทศด้วยครับ
ครับเอาละครับอ้าวพี่น้องครับพี่น้องเอ้ย เอาละผมบอกแล้วจะขอเกินสักสามนาทีนะฮะ ผมให้อีกท่านละนาทีครึ่งแล้วกันนะฮะดรดนุวัฒน์เนี่ยอาจจะให้สองนาทีเพราะว่าถามน้อยกว่าเพื่อนนะฮะ มีอะไรที่จะพูดถึงอีกที่ผมยังไม่ได้ถามหรือบอกพี่น้องทั้งทางบ้านและก็ที่สวนลุมแห่งนี้ครับดรดนุวัฒน์
ครับพี่น้องครับอยากจะให้ช่วยกันลองคิดพิจารณาถึงสถานการณ์ของประเทศไทยวันนี้อย่างละเอียดรอบคอบแล้วก็ลึกซึ้งนะครับ ผมนั้นบอกเสมอมาในการพูดให้หลายๆท่านฟังในหลายๆโอกาสนะครับว่าวันนี้ประเทศไทยนั้นเดินมาถึงจุดเปลี่ยน ถึงวันเวลาที่สำคัญมากๆนะครับเป็นวันเวลาที่พวกเราทุกคนจะต้องทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสิบปีหลังที่ผ่านมา การเมืองไทยนั้นถูกครอบงำโดยระบอบทักษิณที่พยายามจะกินรวบประเทศไทยแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับและวิธีการนั้นก็ไม่ใช่วิธีที่เป็นประชาธิปไตยเหมือนแบบที่คนที่พยายามเชียร์คุณทักษิณบอกว่าต้องการเรียกร้องประชาธิปไตย
ครับ
นะครับแต่ว่าวิธีที่เขาใช้นั้นไม่ใช่ประชาไม่ใช่ประชาธิปไตยโดยสิ้นเชิงอย่างที่ผมบอกตั้งแต่การได้มาซึ่งสสตั้งแต่การสร้างพรรคการเมืองของเขาแล้วนะครับนอกจากนั้นนโยบายที่ออกมาหลากหลายชุดนะครับซึ่งเป็นนโยบายประชานิยมที่มีการปนไปด้วยการคอร์รัปชันมากมายมหาศาลในช่วงสิบปีที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องลองคิดดูนะครับว่ามันส่งผลกระทบเสียหายต่อเศรษฐกิจชาติและก็เงินภาษีที่พวกเราจ่ายไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ สองปีที่ผ่านมาถือเป็นภาวะวิกฤตครับ เป็นภาวะวิกฤตที่ไม่เคยไม่เคยเกิดขึ้นกับประเทศไทยมาก่อนนะครับ ความเสียหายที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรและระบอบทักษิณคิดนะครับเพื่อไทยทำประเทศไทยพังสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจหลายแสนล้านอาจจะนับล้านล้านบาทก็ได้นะครับนั่นยังไม่นับปัญหาปากท้องซึ่งผมเศร้าใจที่สุดนะครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อใดก็ตามผมเห็นพี่น้องคนไทยด้วยกันมีปัญหาปากท้องมีปัญหาเรื่องของหนี้สินครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับเรารู้สึกเศร้าใจ และคำตอบของการแก้ไขปัญหามันต้องคือการปฏิรูปครับพี่น้อง ถ้าดูปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตนะครับทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดครับว่าวิธีแบบเดิมๆก็แก้ไม่ได้จะเลือกตั้งก็ได้ผู้แทนแบบเดิมๆเข้าไป เสียงข้างมากก็ลากไปเหมือนเดิมทุกคนต้องการแก้ไขแต่ที่ผ่านมามันติดครับเพราะระบอบการเมืองระบบการเมืองแบบ ระบบทักษิณเนี่ยมันครอบงำประเทศไทยอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่จะต้องทำกันนะครับผมขอฝากไปยังพ่อแม่พี่น้องเลยว่าเมื่อประเทศนั้นเกิดวิกฤตที่มันจะเป็นภัยคุกคามต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ระบบเศรษฐกิจสิ่งที่เราต้องทำนะครับคือวันนี้ต้องร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็อดทนต่อสู้กันต่อไปนะครับประการแรกเลยนะครับพี่น้องวันนี้ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าประเทศไทยตอนนี้ปัญหาเศรษฐกิจลุมเล้าเป็นอย่างมากนะครับผมยังหวังว่าอีกสองไตรมาสหลังของปีนี้ถ้าร่วมมือร่วมใจกันไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปได้เศรษฐกิจประเทศไทยสองไตรมาสหลังฟื้นแน่นอนพี่น้อง
ครับขอบคุณนะครับ
ขอต่ออีกสักนิดเดียวครับ
ครับ
นอกจากการแก้ปัญหาระยะสั้นแล้วนะครับพี่น้องสิ่งที่พูดมาทั้งหมดจะไม่สามารถแก้ได้ถ้าไม่เดินหน้าปฏิรูปกันอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นประการที่สองเมื่อไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกไปได้แล้วต้องเดินหน้าปฏิรูปอย่างจริงจังต้องขอกำลังพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับและครั้งนี้ผมบอกเลยว่าอนาคตประเทศไทยไม่ได้ขึ้นอยู่กับแกนนำกปปสไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักวิชาการแต่พวกท่านทุกคนกำหนดอนาคตประเทศไทยครั้งนี้ครับ
ขอบคุณครับเชิญดรเสรีครับ